มารีวิว มันสีม่วงค่ะ มันสีม่วงของญี่ปุ่น หัวใหญ่มาก หัว1 กิโลกว่า 2 กิโลกว่า มีอีกหัวหนึ่ง2 กิโล 2 ขีด แต่ไม่มีภาพให้ดูนะคะ เพราะว่าเอาไปผ่าแล้วก็เอาทำอาหารไปครึ่งหนึ่ง ปลูกแบบง่ายๆค่ะ ใส่ปุ๋ยครั้งเดียว แต่ดินมันเป็นดินดีอยู่แล้วนะคะ เพราะเป็นดินที่ปลูกที่สวนนะคะ เพราะสวนจะปลูกผักมาได้ทำมาได้ตั้งหลายปีแล้วค่ะ พอดีส่วนมากจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก แล้วก็พวกน้ำฮอร์โมนอะไรอย่างนี้นะคะ พวกน้ำส้มควันไม้ สารเคมีก็ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ ปุ๋ยเคมีก็จะมีส่วนใช้แบบประมาณสัก 20-30% ค่ะ นอกนั้นเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก แล้วก็พวกน้ำจุลินทรีย์ น้ำฮอร์โมน ก็สูตรที่ดูตามใน Google ใน YouTube นะคะ วันนั้นหัวที่หัวใหญ่ที่สุดก็มี2 กิโล 2 ไปผ่าดูแล้วก็ไม่มีพวกแมลงไม่มีตัวหนอนเจาะเข้าไปเลยนะคะ ไม่มีตัวด้วงตัวหนอนเจาะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ถ้าทำขายเนาะก็หัวใหญ่เกินไป ก็หัวเล็กๆก็มีค่ะ ก็แต่มันมีไม่มาก ส่วนมากจะเป็นหัวใหญ่ทั้งนั้นเลย แต่รสชาติดีค่ะ อร่อยก็เป็นมันม่วงแบบไม่ค่อยหวานมากนะคะ หวานกำลังนิดๆกำลังพอดี ส่วนมากจะเน้นไปทางสุขภาพครับนี่เดี๋ยวจะเอาไว้ทำพันธุ์ค่ะ ปีหน้าเดี๋ยวจะเอาลงปลูก ถ้าได้ผลผลิตดียังไงก็ ใครสนใจก็เชิญได้นะคะ ผลผลิตปีนี้จะได้มากกว่าของปีที่แล้วนะคะ ปลูกไม่กี่ต้นเองค่ะ ปลูกประมาณสักสามต้นหรือสี่ต้นเนี่ยประมาณนี้ค่ะแม่ ซื้อที่เขาแบบมีต้นกล้าขายอยู่แล้วนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ ก็ได้ผลผลิต ปีที่แล้วก็ซื้อเท่ากัน ปีนี้ก็เท่ากัน ก็ผลผลิตของปีที่แล้วได้ 10 กว่ากิโล ไม่ถึง 20 กิโลค่ะ ปีนี้ได้ประมาณ 40 กิโลได้แล้วค่ะ ได้เยอะมากนะคะ ผิวมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ผ่าดูแล้วไม่มีแมลงนะคะ ข้างในไม่มีตัวหนอนเจาะนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเป็นรู เป็นรูแต่ไม่ใช่นะคะ ผ่าข้างในไม่เป็น ไม่มีค่ะ เอาหัวนี้มากลับมาเหมือนเดิม ตรงนี้มันเท่ากันค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไว้จะรีวิวที่สวนให้ดูนะคะ เดี๋ยวไปถางหญ้าเสร็จแล้วก็จะรีวิวให้ดูค่ะ แล้วก็จะถางหญ้าเสร็จก็จะเตรียมแปลงไว้เพาะปลูกต่อไป ไม่แน่ปีหน้าอาจจะย้ายที่ก็ได้ค่ะ แต่ก็ยังเหลืออีกหลายเดือนค่ะ ยังไงก็จะทำที่เก่านี้ก่อน แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ